สวัสดีครับผมธีรวัฒน์เจริญสุขที่ปรึกษาการขายบริษัทมิตซูล้านนาจำกัดสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้งานรถยนต์มิตซูบิชิไทรทันนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะครับผม ในด้านในส่วนของผู้โดยสารนะครับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับและ ด้านขวาจะเป็นก้านในการควบคุม ไฟเลี้ยวนะครับไฟหน้ารวมไปถึงไฟตัดหมอกนะครับผม และด้านซ้ายจะเป็น ก้านที่ใช้ในการควบคุม ระบบปัดน้ำฝนนะครับรวมไปถึงการฉีดล้างกระจกนะครับ ส่วนเบาะนั่งนะครับสามารถปรับได้นะครับสองทิศทางนะครับ ประตู ตอน2นะครับเปิด สามารถเปิดได้นะครับผม ส่วนเครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นตัว 2.5 นะครับ GLX Limited Edition นะครับจะมีหน้าจอนะครับขนาด 6.2 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay นะครับผม ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่นะครับระหว่างการเดินทางนะครับและ ระบบความปลอดภัยนะครับรุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัย 2 ลูกนะครับผม คือด้านหน้าซ้ายและขวานะครับระบบ ป้องกันความปลอดภัยเสริมความปลอดภัยก็จะมีระบบ ป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรกนะครับระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะครับผม เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้มั่นใจในความปลอดภัยของรถยนต์มิตซูบิชินะครับผมส่วนขนาดเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับขนาด 2.5 นะครับ128 แรงม้านะครับผม อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเมื่อลูกค้าได้ รับรถไปแล้วจะมีการโทรสอบถาม คะแนนขอคะแนนความประเมินความพึงพอใจนะครับรบกวน ลูกค้าให้คะแนนผมเต็ม10ทุกหัวข้อด้วยนะครับขอบคุณครับ